ทานก็ให้ทานอย่างจริงจังศีลให้รักษาอย่างจริงจังนี่ภาวนานี้คือหลักของพุทธศาสนาประจำหัวใจชาวพุทธเราโดยแท้ ก็ให้มีการภาวนาเราจะเห็นหลักของพุทธศาสนาฝังอยู่ที่จิตใจของเราที่มีภาวนาประจำใจเนี่ยหลักของผู้ถือพุทธศาสนาคือการภาวนา การภาวนาทำอย่างไรจะสอนวิธีภาวนาให้ฟังทุกๆท่าน ให้ได้เข้าใจนำไปปฏิบัติ คือพุทโธ ได้แก่องค์ศาสดาทุกๆพระองค์ คำว่าพุทโธคำเดียวกระเทือนถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ธัมโมคือพระธรรมเรียกว่าธรรมธาตุครอบโลกธาตุ นี่คือพระธรรมสังโฆได้แก่พระสงฆ์สาวกที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนกระทั่งได้บรรลุมรรคผลนิพพานถึงความบริสุทธิ์โดยสิ้นเชิง เป็นธรรมธาตุขึ้นมา ด้วยกันนี่แหละคือองค์สรณะของเรา นี่แหละคือศาสนธรรมที่สอนไว้เพื่อให้เข้าสู่จุดนี้คือธรรมทั้งแท่งนี่แหละแล้วนำมาบริกรรม เช่นพุทโธคำเดียวกระเทือนพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ขอให้ระลึกภายในใจของเรา ไปไหนอย่าลืมคำว่าพุทโธพุทโธซึ่งเท่ากับว่าเรามีหลักมีแหล่งอันแน่นหนามั่นคงประจำใจของเราทุกอิริยาบถ ทำการทำงานไปมาหาสู่อะไร ให้ระลึกพุทโธได้ทั้งนั้นเช่นเดียวกับเรา ระลึกคิดนั่นคิดนี่ได้โดยลำพังของเรานี่เราก็คิดได้โดยลำพังของเราที่เคยต่อพุทโธแล้วเช่นเดียวกันไปที่ไหนหรือเราจะนึกธัมโมก็ได้ระลึกสังโฆก็ได้แล้วแต่ความถนัดของใจ ให้นึกอันนี้ ไปที่ไหนระลึกอย่างนี้ตลอดทีนี้เวลาสรุป จะให้เห็นผลอย่างชัดเจน เวลาค่ำ เราไม่มีหน้าที่การงานอะไรเลยเวลานี้มีแต่จะหลับจะนอนเท่านั้นก่อนหลับนอนให้ไหว้พระเสียก่อน ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วให้นั่งภาวนาบทนี้สำคัญมากนะขอพี่น้องทั้งหลายจดจำไว้ให้ดี เราจะนั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบก็ได้ แล้วตั้งใจ ภาวนา นึก พุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆ บทใดก็ตามที่ถูกกับจริตจิตใจของเรา แล้วให้เรานึกเป็นคำบริกรรมเช่นพุทโธพุทโธอยู่ภายในใจของเรา มีสติ ความรับรู้ความระลึกได้ กำกับอยู่กับคำว่าพุทโธพุทโธ อย่าส่งจิตใจไปในที่อื่นใดในขณะที่ภาวนานั้น ให้ใจรู้อยู่กับคำว่าพุทโธพุทโธมีสติกำกับอยู่เท่านั้น อย่างน้อยขอให้ได้วันหนึ่งสัก10 นาที ในเวลา12 ชั่วโมงตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาจนกระทั่งถึงหลับ เป็นเวลา 12-13 ชั่วโมงเราขอเวลา10 นาที เพื่อมาสร้างสรณะ ที่พึ่งของใจ หลักของใจเรือนของใจ ที่เฟดฝากเป็นฝากตายของใจด้วยการภาวนานี้ นึกภาวนาอยู่ให้ได้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า10 นาทีดังที่อธิบายมานี้ คือนั่งกำหนดพุทโธพุทโธให้รู้อยู่กับพุทโธฉะนั้นเราอย่าไปวาดภาพ ผลประโยชน์ที่จะได้จากพุทโธนี้จะเป็นประการใดบ้างเช่นวาดภาพสวรรค์วาดภาพนิพพานวาดภาพนรกวาดภาพเปรตภาพผีอะไรต่างๆอย่าไปคิดอย่าไปคาดคะเน ให้จิตอยู่กับคำว่าพุทโธพุทโธมีความรู้เด่นอยู่ที่นี่แล้วใจของเราจะเริ่มสงบเข้ามาจากกระแสแห่งความฟุ้งซ่านที่จิตคิดไปใน แง่ต่างๆจะรวมตัวเข้ามาสู่คำบริกรรมคือพุทโธนี้แห่งเดียว เมื่อเราระลึกอยู่อย่างนี้กำกับรักษาห้ามให้จิตคิดออกไปข้างนอก เวลานั้นประหนึ่งว่าโลกนี้ไม่มีอะไร มีเฉพาะคำบริกรรมคือพุทโธกับความรู้มีสติกำกับอยู่เท่านั้น นี่เรียกว่าภาวนาโดยถูกต้อง แล้วผลจะปรากฏขึ้นมา คือใจของเราจะเริ่มสงบเย็นเข้ามา กระแสของจิตที่คิดไปในแง่ต่างๆจะรวมตัวเข้ามาสู่จุดพุทโธแห่งเดียว เมื่อจิตรวมเข้ามาสู่จุดพุทโธแห่งเดียวแล้วใจของเราจะสงบ จากสงบแล้วจะเย็นภายในใจ มีความสุขแปลกประหลาดถึงขั้นอัศจรรย์ขึ้นมาในขณะนั้น บางครั้งถึงกับตื่นเต้นก็มี ตื่นเต้นอะไรเพราะเราไม่เคยเห็นความสงบของใจไม่เคยเห็นความสุขของใจ ไม่เคยเห็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ของใจ ในที่ใดๆเพิ่งปรากฏขึ้นในเวลาเราภาวนาเท่านั้นนี่จะทำให้เราตื่นเต้นฝังใจอย่างนานที่สุดถ้าวันหลังเราทำภาวนาไม่ได้อย่างนั้น เราจะเป็นอารมณ์ของใจตลอดเวลายึดอยู่ตลอดเป็นอารมณ์อยู่ตลอดยิ่งภาวนาเป็น สงบเขาแน่นแน่หนามั่นคงเท่าไรยิ่งดูดยิ่งดื่มเชื่อบุญเชื่อกรรมในขณะนั้นโดยลำดับลำดา นี่การภาวนาแม้จะไม่ปรากฏเป็นจิตสงบก็ตามขอให้ทำอย่างนี้ไว้อย่าลดละต่อไปจะค่อยปรากฏผลขึ้นมาแล้วเราจะเห็นจุดของศาสนาที่ว่าศาสนาพุทธคืออะไรจะประจักษ์ที่ใจของเราซึ่งรวมธรรมทั้งหลายเข้ามาสู่ใจดวงนี้เด่นดวง มีความสงบเย็นใจ นอกจากนั้นยังมีความสว่างไสวภายในใจอีก ความสว่างไสวนี้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีการอบรมใจของเราซึ่งเป็นรากฐานที่สถิตของธรรมที่สถิตของพุทธศาสนาโดยแท้คือใจให้เราบริกรรมอันนี้อันเป็นภาชนะสำคัญสำหรับรับรองธรรมสำหรับรับรองศาสนาที่เราให้นามว่าพุทธ เราเชื่อพุทธเราถือพุทธให้เห็นหัวใจของเราเป็นพุทธ ขึ้นในเวลานั้นเพราะจิตใจนี้พิสดารมากนะไม่ใช่ธรรมดาเราไม่เคยทำเราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้แต่ผู้ที่ท่านทำท่านรู้ท่านเห็นเช่นพระกรรมฐานท่านชอบอยู่ในป่าในเขาภาวนาคือท่านภาวนาอย่างนี้แหละความแปลกประหลาดอัศจรรย์จะขึ้นปรากฏภายในใจของท่านโดยลำดับ สุดท้ายก็บรรลุแหละที่ท่านว่าบรรลุพระโสดาสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ จะบรรลุที่ไหนต้องบรรลุที่ใจของเรา ซึ่งเต็มไปด้วยการภาวนา จนกระทั่งถึงหลุดพ้นจากกิเลสโดยประการทั้งปวงถึงนิพพานได้จากใจที่มีการอบรมภาวนานี้เท่านั้น นี่แหละศาสนาอัศจรรย์ที่นี่นะไม่เพียงแต่ลมปากว่าถือพุทธถือพุทธเฉยๆโดยไม่สนใจปฏิบัติตามแนวทางของพุทธว่าท่านสอนอย่างไง นี่ก็สอนมาแล้วเบื้องต้นการให้ทาน ก็เป็นฐาน ของผู้ถือพุทธการรักษาศีลก็เป็นรากฐานของผู้ถือพุทธการภาวนาด้วยแล้วยิ่งเป็นรากฐานอันใหญ่โตของผู้ถือพุทธศาสนาจะปรากฏ ผลประจักษ์ในหัวใจของเราถ้าใจของเราได้ลงได้สงบตัวเข้ามาสู่จุดเดียวแล้วใจนี้จะแสดงความแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมาในเวลานั้นสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นเป็นลำดับลำดา งานละที่ท่านเห็นบาปเห็นบุญเห็นนรกเห็นสวรรค์ ท่านเห็นจากใจนี่นะเวลานี้กำลังมืดบอดถ้าเป็นดวงไฟ ก็ถูกแก้วครอบอันดำๆปิดไว้เสีย ดวงไฟแม้จะสว่างกระจ่างแจ้งขนาดไหนก็ตามเมื่อถูกแก้วครอบดำๆปิดไว้แล้วดวงไฟจะไม่ส่องแสงสว่างออกข้างนอกให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลย เมื่อ นำ แก้วครอบที่ดำๆนั้นออกเสียใจจะสว่างเหมือน ไฟฟ้าของเรานี่เมื่อนำแก้วครอบดำๆออกไฟฟ้าจะแสดงความสว่างเต็มตัวของมัน นี่ใจยิ่งเป็นของสว่าง เลยไฟฟ้าเป็นไหนๆแต่ถูกกิเลส ตัวมืดตัวดำมาปิดครอบจิตใจนี้ไว้มันไม่เห็น ให้รู้รู้อยู่ในกรอบรู้อยู่ในแก้วครอบ รู้อยู่ในสิ่งที่ครอบได้แก่กิเลสเป็นสิ่งที่ครอบใจเอาไว้ไม่ได้รู้นอกเหนือไปจากสิ่งที่ครอบหรือแก้วครอบนี่เลยเมื่อเราชำระจิตใจเข้ามามาก สิ่งที่ครอบซึ่ง เรียกว่ากิเลสมันปิดมันบังไว้นี้จะค่อยขยายตัวออกไปจะเบาบางออกไปความรู้นี้จะค่อยเริ่มส่งแสงสว่างออกไป แล้วสิ่งที่ครอบดำๆนี้กระจายไปมากเท่าไหร่ด้วยการภาวนาของเราใจของเราก็ยิ่งเริ่มแสดง ความสว่างไสวออกไปออกไปกิเลสเบาบางเท่าไหร่ซึ่งเป็นเหมือนกับเมฆกับหมอกปิดพระอาทิตย์แล้วพระอาทิตย์จะค่อยส่องแสงขึ้นมาเรื่อยๆพอเมฆหมอกหมดแล้วพระอาทิตย์สว่างจ้าเต็มดวงของมัน นี่ใจของเราเมื่อเวลากิเลสจางออกไปจางไปกิเลสคือความมืดบอดปิดความรู้ของเราไม่ให้ส่งแสงไปเต็มอัตราของจิต เมื่อความ สิ่งที่กิเลสนี้มันค่อยจางไปจางไปใจก็จะส่องแสงสว่างออกไปเรื่อยๆจ้าออกไปเรื่อยเลยนี่สิ่งใดที่มีอย่างไรแล้วมันจะปิดไม่ได้ของใจนี่เป็นนักรู้จะรู้ไปเรื่อยเห็นไปเรื่อย แล้วยอมรับพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆนี่คือเกิดขึ้นจากการภาวนาของเรา นี่แหละอำนาจแห่งการภาวนาจึงสำคัญมากขอให้พี่น้องทั้งหลายสร้างหลักฐานแห่งชาวพุทธขึ้นด้วยการภาวนาเป็นพื้นฐานอย่าได้ลดละ วันหนึ่งวันหนึ่งขอให้ได้ภาวนา ใจจะสงบแม้จะไม่รู้ไม่เห็นสิ่งใดก็ตามเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่จากการภาวนาของเรานี่เรียกว่าเราสร้างบุญสร้างกุศล ด้วยการภาวนามีอานิสงส์มากยิ่งกว่าการสร้างบุญสร้างกุศลภายนอกเป็นไหนๆขอให้พี่น้องทั้งหลายได้จดจำเอาไว้